โอ้แดดฮ้อนเลยท่านผู้ชมมื้อนี้ อืมให้พรีเซนเตอร์เฮ็ดงานผู้เดียวซะก่อนเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวจิมสิมาเว้าเรื่องการขายยางพารานี่ท่านผู้ชม ผู้ลางคนว่าอยากได้เงินก้อนว่าซั่น <laughs> การขายยางนี่ ผมนี่จะไม่ก้าวล่วงว่าเจ้าสิขายจังใดจังมีดจังมีดเนาะท่านผู้ชมหรือว่าสิขายน้ำยางหรือว่ายางแผ่น แต่สิ่งที่ผมอยากพูดอยู่คำเดียวครับท่านผู้ชม เราตีเป็นรายวันหมดครับท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะขายยาง สามมีดสี่มีดห้ามีดหกมีด ให้คุณคิด ค่า ค่าตอบแทนที่ได้นะท่านผู้ชม สมมติว่าเราขายยางสี่มีดนี่ ได้เงินเท่าไหร่เราเฉลี่ยเป็นรายวัน เข้าใจบ่ เราทำงานสี่วันอย่างนี้นะ เราได้เงินกี่บาท เราทำงานแบบเรากรีดแปดมีด แปดมีดแล้วก็เราก็ได้เงินมาเท่าไหร่เราก็เฉลี่ยเราทำงานกี่วัน เราจะได้หู้ท่านผู้ชมวันใดได้หลายกว่า ตีเป็นรายวันเลยท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นขายน้ำก็ตาม ยางน้ำนี่ <laughs> อยากสิเว้าสู่ฟัง อุ้ยตอนบริษัทเพิ่นมาเปิดใหม่เนาะอยู่ภาคอีสาน <laughs> จนบริษัทเจ๊งนะท่านผู้ชมเออบ่มีคนขายให้ อันเพิ่นขายน้ำว่าซั่น ก็ไปแล้วเนาะโอ้เพิ่นซื้อกิโลละเจ็ดสิบบาทเด้ว่างั้น ป้าวซะ ยางน้ำกิโลละเจ็ดสิบไปแล้วเต็มถังน่ะ เต็มถังนั่นน่ะที่ใส่นั่นน่ะสองสามถังพุ่นน่ะ ได้เป็นร้อยว่าขึ้นไปล่วงหน้าตายว่าซั่น ได้เงินมื้อละได้เงินมื้อละห้าหกพันคักๆว่าซั่น <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นตีค่าเฉลี่ยว่าใน แบบว่าเปอร์เซ็นต์ยางน่ะเพิ่นสิเอาท่วงถ้วยตวงแล้วก็สิเอาไปอบแล้วก็เอาไปปั่นๆๆคือขี้ดังนี่แหละแล้วก็ไปติด แล้วก็สิเฉลี่ยเบิ่งว่าในนั้นน่ะมันมีจักโล <laughs> ปรากฏว่าโอ้ยท่านผู้ชมขี้ฮ้ายกว่าขายขี้ยาง <laughs> ก็เลยดับนอดับแนวไปเลยแถวบ้านผมน่ะก็เลยบ่ได้ซื้อเลย สงสัยเปอร์เซ็นต์ยางมันบ่ได้เนาะท่านผู้ชม <laughs> เออท่านผู้ชมเนาะเออนี่ก็เว้าสู่ฟังเนาะท่านผู้ชม คิดเป็นรายวันเด้อเจ้าสิขายยางใส่มีด จังซี่เจ้าก็คิดเบิ่ง ว่าเจ้าได้มื้อละเท่าใดหกมีดเจ้าได้มื้อเท่าใด อย่าคิดว่าจะได้เป็นเงินก้อนแล้วมันสิสำคัญท่านผู้ชม เงินก้อนเนี่ยโอ้ยขาย <laughs> บ่อยากสิว่า ขายหลายๆเทื่อนั่นล่ะมันยังได้เงิน <laughs> เนาะท่านผู้ชมเอ้ามื้อนี้ โอ้ ย้ำอีกครั้งคิดเป็นรายวัน ทำงานกี่วันได้กี่บาท ลองตั้งแต่น้อยมีดขึ้นไปหาหลายมีดเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่าวจิมก็อยากสิบอกจังซี่ล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้ามื้อนี้ ไปซะก่อนครับไปซอยพรีเซนเตอร์ซะก่อนครับ ปุ่นยังอีกหลายอยู่โว้หอดคำก็คักมื้อนี้ มาพบมาพ้อบ่าวจิมแล้วเฮ้ย มื้อนี้ ต้องได้สาระ ความบันเทิงจากบ่าวจิมแน่นอนครับ <laughs> โอ้โห ท่านผู้ชม มื้อนี้เห็นงานกลางแจ้งคักขนาด พูนท่านผู้ชมบ่ายโมงแล้ว เฮ้ย หยอดน้ำกรดบ่ทันแล้วแหละเป็นหนังหมดแล้วท่านผู้ชม ยางก็จักหายไปไสเนาะ นี่ท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห
โทรศัพท์ไหม
เออ พูดได้ ท่านผู้ชมผู้ใดเคยเป็นจังซี่บ่ เป็นหนังหมดแล้วโอ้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 ย อืมอันนี้บ่ เขาเอิ้นดีด <laughs> หนาวแหละท่านผู้ชม หนาวแหละ จักเสียไปไส ไอ้นี่งัดขึ้นซะก่อนเด้อท่านผู้ชม หยอดหรือบ่หยอด ผู้ลางคนว่าบ่หยอดแล้วเฮ็ดจังซี่ บ่หยอดบ่ได้เด้อท่านผู้ชม น้ำหนักหายขาดไปเลยครับท่านผู้ชมถ้าบ่หยอดนี่ เหม็นเน่าพร้อมเด้ เออมื้อนี้สวยแน่จังน้อยครับท่านผู้ชม ไปโจกขี้ยางมื้อเช้านี่ เออ โจกขี้ยางมา เลยกรีดไว้แล้วไปโจกขี้ยางเนาะท่านผู้ชมอีกส่วนหนึ่ง ก็ทิ่มกว่าสิมาหยอดอีกเที่ยงเลย โอ้ยเหยาอยู่นี่แหละท่านผู้ชม เอ้ย เอานี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเป็นเทคนิคดิ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าอยากได้สาระดีๆเกี่ยวกับ บ่าวจิมเนาะ เว้าประสบการณ์เจ้าของนั่นแหละถ้าอยากได้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ทดลองเนาะท่านผู้ชม <laughs> ใครอย่างน้อยๆมีเด้อยังไงกันเลยอ่ะมื้อนี้ไปซะก่อนครับสวัสดีครับสำบายดีเตลือ